สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกาปิรวัตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะอัทโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทโหสิ อายังโคภควาสกเกสุวิหารติกาปิรวัตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะยันนูนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาสยามาติ อัตโคตาเทวตาสยทาปินามะภรวาปุริโสสัมมินชิตังวาพาหังปัสสาดายะปัสสาริตังวาพาหังสัมมินชายะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสัญญิเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยภาวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตามหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอะทะโคปราเทวตาภควโตสัญญิเกอิมังคาทังอภาสิตระ ตัตระภิกขโวสมาทาหังสุจิตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาราทิวะเนตานิกเหตวะอินทรียานิรักขันติปันทิตาติ อะระโคอปราเทวตาภควโตสัญญิเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาคีรังเชตวาปริคังอินทคีรังโอหัจฉามเนชาเตจะรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอะทะโคปราเทวตาภควโตสัญญิเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายาภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอะทะโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาเหสุงสยถาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตาระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาปาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโรกมนุกัสสามิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตากิริขปารังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมานัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาภโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิรวัตเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสนิระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอาตาปมะกรุงสุตวะพุทธัสสะสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานทัสสนังอเปเกสัตมัทธกุงสหัสสังอัตสัตตริงสัตตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพาพุทธาหุงตันจะสัพพังอภิญญายะวาวากิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสนิระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเยวหังกิติสามิคิลาหินุปุปโสสัตตสหัสสาวายคาภุมากาปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชสหัสสะหิมวตายคนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสะยคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสาสหัสสะยคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตามัจจสตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาไกโกเวปุลสานิเวสนังพโยนังสัตตสหัสสังยาคานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชาไกโกโสภาคาสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตรัตโทปัสสาสติขันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามมหาปาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสร้างราชาวิรุฬโหทัปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสร้างราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตรัตโท ทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาทัทันละมานาทั้งสุวาเนกาปิดาวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคุวันจานิกาสัทธา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินุขันทุนิขันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาริจิตตเสโนจะคันทัพโพหโรชาชโนสัพโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพะรูสุริยวาสสะเอเตจัญเยจาราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูนาภสานาคาเวสาราสหัตตจักากัมภาราสัตระอาคุปยาคา กัมภาราสัตระอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตะรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคสมิติงวนังเยนาคาราเชสหัสหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธาจักขุเวหายาสาเตวนามาชาปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอาพยันตทานาคาราชานามาสีสุปนโตเกมมะกาสีพุทโธสันหาหิวจาหิอุปตวายันตานาคาสุปนาสนามกังสุพุทธังจิตาวชิระหันเทนะสมุทังอสุราสิตาปาตโรวสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนการะกัญจามหาปิสมาอสุราธานเวคาสาเวปาจิติสุจิติจาปหาราโทนมุจิสหัตตันจาปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันเนหิตวาปริงเสนังระหุมัทธาภุปาขมุงสมโยธานิพัตตันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวานุวาเทวาโสโมจยสัสสะสหะเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเป็นทูจะเทวาสหาริจะอาสมาจทุเวยมาจันทสุเป็นสาเทวาจันทมาคูปุรากิตาสุริยาสุเป็นสาเทวาสุริยามาคูปุรากิตานาคตานิปุรากิตวะอาคูมันทาวลาหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโตทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูสหภูเทวาชารามคิสิขาริวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสวาเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสะสหโอทาตะไคหะปาโมคา อาคูเทวาวิจักขณาสัทธมัตตาหาราคาชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาปิวัสติทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาตุสิตายามากาตกาจยสัสสิโนสัมพิตการามาเสทาโจตินามาจาอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนามันนวะเยนะอาคันชุงเยตันเยสัทธิสาสหะปวุฒาชาติมัคคีรังโอคาตินนามนาสวังทะเคโมคาตรังนาคังจันทังวะสิตาติตังสุภัมหมาปรมาโตจัปุตตาอิติมโตสหัสสนังกุมารโรติโสจาโสปะคาสมิติงวนังสหัสสะภัมหมาโรกานังมหาภัมหมาพิติตติอุปปโนชุติมันโตปิสมากายโยยัสสิโสทัสเสตาอิสระอาคูปัจเจกวาสวัตติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมหามเกมาราเสนาอภิกามิปัสสกันหาสมันทิยังเอถาคันหาถาพันธถาราเคนะพันธมัตตุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุนจิตโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเพสยิปานินาตระมาหาจาสรังกตวานาเพระวังยะถาบวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุตาวติสังขุโตอสยังวเสตัญจะสาพังอภิญญายาววกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอาตปมะกรุงสุตวะพุทธัสสะสาสนังวิตาระเคหิปะกามุงเนสังโรมัมปิอินชยุงสัพเพวิหิตะสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติสาธุ